落叶铺满
ออกจากใจกลางกรุงเทพที่รถติดมาเสพบรรยากาศธรรมชาติ RSC Sport Club ถือเป็นที่แรกเลยที่เขารวม Pickleball กับกีฬาปาเดลเข้ามาอยู่ในพื้นที่เดียวกันกว่า 1 ไร่ทุกจุดนะครับ ถูกดีไซน์ออกมาเพื่อยกระดับประสบการณ์คนที่มาที่นี่ให้รู้สึกเหมือนกับว่ามา vacation มากกว่า
คือ vibe ดีมาก ลมค่อนข้าง flow
ตั้งแต่เข้ามาที่นี่นึกภาพดีเจเปิด House Music บนดาดฟ้า Sunroof ที่เปิดได้ผ่อนคลายแบบครบวงจรจนกระทั่ง เฮ้ยมันทรมานนะแรกๆ
ใช่ ตึงก่อนครับใช่ครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดเลย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย พอจบคอร์สผมกลับรู้สึกสบายตัวมากๆ อย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับ
Overall is good เลยค่ะ
像那
Good boy บรรยากาศดีแบบนี้มาได้ใจกลางราชพฤกษ์ครับ
墨迹被泪水晕透。
RSC Sport Club.
ชาวแร็กเก็ตทั้งหลายฝั่งธนนะครับ โดยเฉพาะฝั่งธนมาเล่นกันเยอะๆครับที่นี่ไว้ดีแน่นอน
像春蚕吐尽一生死。